อ้าว ไป ไปอ่ะ รู้ได้ไง รู้ดิ อยู่ภาคที่
รั่วเลยเฮีย แต่งโปรไฟล์ไอ้นี่ดีกว่า stream ดีกว่า
ได้ รวมกัน ก็หรอก ปากจะแตก
ดีเจบี้
ปากแตกนะ
เมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้าย Look into my eyes สาบานให้ตายตายตาย Into my eyes สาบานให้ตายตายตาย
ปิดไหม มาเว้ย
เงินเดือนพี่เธอเอาไปให้หมดฮะ เพลงอะไร
เอาเว้ยพร้อมยังพร้อมยัง อ่ะฮัลโหล ดีเดี๋ยวกูปล่อยบอล Roblox ก่อน ปล่อยบอสดีกว่าเที่ยวนี้ เป็นบอสเหรอ
เฮ้ย ไลฟ์สดว่ะ สวัสดีครับพี่ไลก้า ไลก้าเฮียแล้ว
เอาหน้า
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่เลย ครับทำไมวันนี้พี่ไม่ค่อยพูดเลย นี่มึงอ่านเม้นต์บ้างไหมเนี่ย
เอาเว้ยมาเว้ย กูเริ่มแล้ว โอ้ยเหี้ยเห็นผักที่ต้องลดแม่งแบบทรมานว่ะ
อะไรวะ
ไม่เจ็บพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้ไปนอนนู่นกันให้หมด
ดอกทอง <laughs> แล้วทำไม frame rate กูตกวะ
พี่ก็นั่งเล่นเกมกันเนี่ยแหละพี่ไม่ได้ไปไหน
ตัวเองไม่ยอมซื้ออ่ะเบสอิลิเทียมอ่ะ ใช้ไปเถอะเสียตังค์หาใหม่ <laughs> เปิดไลฟ์ใน TikTok ก่อน เพลงอะไร ทำไมวะ
จริง โอ้เองไม่รู้อะไรตกข่าววะ
อะไรใครตกขาว อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงกูกำลังเปิดไลฟ์ใน TikTok อยู่
เฮ้ยน้องเขาอยู่นู่นนี่ แถวบ้านน้องอันตรายเปล่าวะ สุรินทร์สุรินทร์ น้องอยู่สุรินทร์
ถึงไม่ใช่เหรอสุรินทร์อ่ะ มีก่อนนะ ลงมาเอาดิ แม่ลงแล้ว ซีรีส์อะไร เฮ้ย รั่วเลย การกล้วยไอ้เหี้ย เอ้า ศึกชนช้างอ่ะ ทำไมวะ
โอ้โห ลืม การไปเช็คได้เอาไปฝากมาแล้ว ได้ไง ซื้อเหยื่อได้ปะ
แล้วไม่ซื้ออ่ะ ซื้อไปดิ เปิดไลฟ์ละเปิดไลฟ์ละใน TikTok ใน TikTok อ่ะ วันนี้ไลฟ์สัก48 ชั่วโมง
ได้ได้หมดเลย
ใช่
อยากใช้อะ
ถ้าซื้อมันก็ซื้อได้อะเอางี้ โอเค ใน YouTube 4 คนแล้วเหรอ แบงคอกซิตี้อะ อ๋อไอ้ทำเมืองไง ก็เกมสร้างเมืองอ่ะ
เกมข้อเมืองอ่ะ คล้ายๆกับยูริอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยูริไอสัตว์มันคนละแนวกันเลยไอ้เหี้ยกับยูริอ่ะ ไม่เคยเล่นเหรอยูริอ่ะ หมูมะนาวอ่ะ โอ้ไปอยู่ยุคไหนมาเนี่ยไม่เคยเล่นเนี่ย
ผมว่านะ
โอ้ ตายตายตาย ตายตายจิ๊กตาย เสียงเข้า stream บ้างวะ
เชี่ยไปจากไหนกันวะเนี่ย
เออเสียงเอ็กโค
กูขอเก็บผลผลิตคนเดียวได้ปะ กูอยากได้เวลผลผลิตก่อนไง
อะไรวะ มันเป็นสูตรใช่ป่ะ
มีให้เลือกสองทางนะ หนึ่ง ไปบริจาคให้ครบเพื่อไปทะเลทรายกับสองเก็บเงินเพื่อรอสตรอเบอรี่ เอ้ยวันนี้ไม่มีสวัสดิการให้นะครับ ไม่อยู่ ดับกากว่ะ ว่าลองเข้าไปเช็ค ไลฟ์ให้หน่อย ว่าเสียงไอ้นนท์มันเบาป่ะ ใน Facebook อ่ะเอ้ยใน YouTube อ่ะ ไม่ได้พูดอะไรเลยเว้ยนนท์ ฮัลโหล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 
อ๋อ โหลโหล ไหนมันเป็นไร มึงลองไอ้นี่ก่อนดิเปลี่ยนไอ้ตัวรับไมค์อ่ะ เดี๋ยวนะมัน delay อ่ะ
อ๋อ
ถ้าบอกก็เข้าไปตรง setting
มันไอ้นี่เปล่าไอ้นนท์ เออมันใช้เสียงจาก Discord เปล่า
อืม
เพราะว่าไอ้พิมพ์มันได้ยินเสียงจาก
เหรอ
Discord เว้ย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูใน TikTok ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ลองดูดิ ไอ้เหี้ยตัดเสียงเกมกูหายเลยเนี่ย
เออเออ เออ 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 ดื้อเนี่ย นารินนี่มันดื้อจริงๆ
ลองออกเข้ามาก่อนที่เสียงเกมหาย
ได้ยินแต่ดารินี่มันดื้อจริง
บอกแล้วมันได้ยินแต่เสียงดิสเว้ยใน มันได้ยินเสียงดิสอย่างเดียว
ๆโตด้วย
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น Microsoft Office หรือเปล่า
เป็นไร